เรื่องราวที่น่าสะเทือนใจในคืนนี้ เด็กชายวัยสองขวบเสียชีวิตแล้ว ส่วนน้องสาวฝาแฝดของเขาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และชายผู้รับผิดชอบดูแลเด็กทั้งสอง ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและทารุณกรรม วิดีโอนี้มีการบรรยายถึงการทารุณกรรมเด็ก ความรุนแรง และเหตุการณ์ที่น่าตกใจอื่น ๆ ซึ่งอาจสร้างความไม่สบายใจหรือกระตุ้นความรู้สึกแก่ผู้ชม ขอแนะนำให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณอย่างยิ่ง โดยเฉพาะผู้ที่อ่อนไหวต่อหัวข้อเหล่านี้ ในย่านชานเมืองอันสงบสุขของเมืองรอย รัฐยูทาห์ เรื่องราวของความหวังและความเจ็บปวดได้กำหนดชุมชนทั้งหมด สิ่งที่เริ่มต้นจากการจัดเตรียมที่เชื่อใจกันของครอบครัวกับเพื่อน กลับกลายไปฝันร้ายแห่งความรุนแรงที่ไม่อาจจินตนาการได้ นี่คือเรื่องราวของเด็กชายวัยสองขวบชื่ออลิสเตอร์ น้องสาวฝาแฝดของเขาชื่อลอร่า และพ่อแม่ที่รักพวกเขามากยิ่งกว่าชีวิต แต่โลกของพวกเขากลับพังทลายลงด้วยน้ำมือของคนที่พวกเขาเชื่อว่าปลอดภัย อลิสเตอร์ Kunzler เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับน้องสาวฝาแฝดของเขาลอร่า โดยมีพ่อแม่คือ จัสติน Kunzler และบริทานี ฮาร์มอน Kunzler อลิสเตอร์ซึ่งมีเวลาอยู่บนโลกอันแสนสั้น แต่ความสุขที่เขานำมาให้ทุกคนนั้นมหาศาล อลิสเตอร์เกิดมาพร้อมผมหนา ดูเหมือนเด็กชายตัวน้อยน่ารัก เขามีบุคลิกที่น่ารัก และมีรอยยิ้มขนาดใหญ่บนแก้ม รอยยิ้มของเขาทำให้ห้องสว่าง อลิสเตอร์ชอบการ์ตูนเรื่อง Teen Titans Go และของเล่นตุ๊กตา Puss in Boots เขาเป็นเด็กติดพ่อตัวจริง และชอบกอดพ่อขณะดูภาพยนตร์ ผ้าห่มโปรดของเขาเป็นสีฟ้าลายตาว อลิสเตอร์ชอบพูดคุยกับพ่อและแม่ เขามีความผูกพันพิเศษกับคุณยายโจแอน ซึ่งเขาอยู่ในหัวใจของคุณยาย การสูญเสียน้องสาวได้ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ในหัวใจของครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาจะต้องต่อสู้กับมันไปตลอดชีวิต เขาเป็นที่รักอย่างหาที่สุดมิได้ และจะถูกคิดถึงมากกว่าคำพูดใด ๆ วัตถุประสงค์ของวิดีโอนี้คือการแบ่งปันเรื่องราวที่สำคัญ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองเด็ก และให้ความสำคัญกับการดำเนินการเพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมดังกล่าว หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักเคยประสบกับการล่วงละเมิด โปรดติดต่อหน่วยงานสนับสนุนในพื้นที่เพื่อขอความช่วยเหลือ ก่อนโศกนาฏกรรมจะเกิดขึ้น ชีวิตของพ่อแม่ของเขาก็เหมือนกับครอบครัวอื่น ๆ ในชุมชนที่ใกล้ชิดกัน พวกเขาเป็นคู่รักสมัยมัธยมปลายที่เติบโตห่างกันไม่กี่ไมล์ พวกเขาเลือกที่จะตั้งถิ่นฐานในรอย หลังการแต่งงาน ดึงดูดด้วยคำมั่นสัญญาของถนนที่สงบสุข โรงเรียนที่ดี และเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือกัน พวกเขาซื้อบ้านหลังเล็กบนถนนที่มีต้นไม้เรียงราย จินตนาการถึงอนาคตที่เต็มไปด้วยปาร์ตี้บาร์บีคิวในสวนหลังบ้าน และเสียงฝีเท้าเล็กๆ ของเด็กๆ ในเวลาต่อมา พวกเขาต้อนรับฝาแฝดอลิสเตอร์และน้องสาว นับตั้งแต่เกิดเด็กสองคนนี้ก็แยกกันไม่ออก อลิสเตอร์ที่โตกว่าไม่กี่นาที เป็นคนเข้าสังคมมากกว่า เพื่อนๆเล่าว่า เขาเดินตอบแตะไปรอบๆสวน หัวเราะเสียงดังกับการค้นพบใหม่ทุกครั้ง น้องสาวฝาแฝดของเขาจะเงียบกว่า แต่ก็อยากรู้อยากเห็นไม่แพ้กัน เฝ้าดูการแสดงของอลิสเตอร์อย่างระมัดระวัง ก่อนจะเข้าร่วม พ่อแม่ของพวกเขามักจะล้อเล่นว่า พวกเขาเป็นความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ เขาเป็นประกายไฟ และเธอเป็นเปลวไฟที่มั่นคง เด็กทั้งสองชอบเวลาทำงานศิลปะกับแม่ ซึ่งทำงานพาร์ทไทม์ที่คลินิกท้องถิ่น ใช้สีเทียนแท่งๆ และสีน้ำระบายตู้เย็นลายเส้น ที่พ่อแม่เท่านั้นจะเข้าใจอย่างแท้จริง ในวันหยุดสุดสัปดาห์ พ่อของพวกเขาซึ่งเป็นช่างไม้ จะนำเศษไม้กลับบ้านมาให้พวกเขาเล่น ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของพวกเขา ฝาแฝดจะต่อบล็อก สร้างบ้านหลังเล็กๆ และกรีดร้องด้วยความยินดีเมื่อพ่อแกล้งทำเป็นยักษ์ พังทลายสิ่งก่อสร้างของพวกเขา เพื่อนบ้านมักจะเห็นฝาแฝดนั่งรถเข็นสีแดงขึ้นลงทางเท้า ยิ้มกว้างให้ทุกคน วันฮาโลวีนเป็นโอกาสพิเศษที่ฝาแฝดแต่งกายในชุดที่เข้ากัน ปีหนึ่งพวกเขาแต่งเป็นฟักทองทารกสองคน สร้างความสุขให้ทุกคนสำหรับพ่อแม่ของอลิสเตอร์ ชีวิตดูสดใสและเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะที่ก้องกังวานไปทั่วห้องนั่งเล่น ในเวลาอาบน้ำและเรื่องราวก่อนนอนที่แม่หรือพ่ออ่าน เช่นเดียวกับพ่อแม่หลายคน พ่อแม่ของอลิสเตอร์บางครั้งก็ต้องการความช่วยเหลือในการจัดการตารางงานที่ยุ่ง พวกเขาทำงานในชุมชน แม่ของเขาบางครั้งเป็นอาสาสมัครในงานกิจกรรมท้องถิ่น ในขณะที่พ่อของเขาบางครั้งต้องเดินทางไปทำงานในเมืองใกล้เคียง การดูแลเด็กอาจเป็นเรื่องท้าทาย โดยเฉพาะกับฝาแฝด ดังนั้นพวกเขาจึงหันไปพึ่งเพื่อนสนิท ในหมู่พวกเขาคือโจนาธาน อัลเลนดัน วัย สามสิบหก ปี ดันเป็นที่รู้จักในละแวกบ้านว่าเป็นคนที่มักจะช่วยเหลือเสมอ เขาคุ้นเคยกับครอบครัวมาระยะหนึ่งแล้ว โดยเข้ามาดูแลเมื่อจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงเด็กกระทันหัน เขาแสดงตนเป็นคนอดทน ใจเย็นและรักเด็กๆ ภายนอกนั้น เขาดูเหมือนเป็นของขวัญจากสวรรค์สำหรับพ่อแม่ที่ทำงานหนักสองคน พยายามที่จะสมดุลระหว่างชีวิตที่บ้านและชีวิตการทำงาน แต่ภายใต้ท่าทางช่วยเหลือเหล่านั้น ดันซ่อนความจริงที่น่าตกใจไว้ ก่อนอื่นผมอยากเตือนคุณว่า คุณสามารถสนับสนุนช่องของผม ด้วยการสมัครแบบสปอนเซอร์ การสนับสนุนของคุณจะช่วยให้ผมสร้างสรรค์การสืบสวนที่น่าสนใจมากขึ้นสำหรับคุณ และเปิดเผยความลับน่ากลัวของคดีอาชญากรรม ผมจะรู้สึกเป็นอย่างยิ่งถ้าคุณกดไลค์วิดีโอนี้ สมัครสมาชิกช่อง และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการสืบสวนใหม่บนช่องของผม โดยไม่พูดมากไปกว่านี้ เรามาเจาะลึกในรายละเอียดของเรื่องราวอาชญากรรมนี้ ในปี สองพันสิบเจ็ด เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทารุณกรรมเด็ก จากการหักแขนเด็กอายุสองปีคนอื่นอย่างรุนแรง และทิ้งรอยช้ำบนใบหน้าของเด็ก ในตอนนั้น เขาเขียนจดหมายขอโทษที่ดูเหมือนสิ่งใจ แสดงความเสียใจและสาบานว่าจะเปลี่ยนแปลง หลังรับโทษ ดันก็ได้รับการปล่อยตัวกลับสู่ชุมชน ว่าพ่อแม่ของอลิสเตอร์ทราบรายละเอียดทั้งหมดของคำตัดสินนี้หรือไม่ ยังคงไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาตระหนักถึงความลึกซึ้งของอดีตของเขา มันก็สายเกินไปแล้ว มันควรจะเป็นอีกเย็นวันหนึ่ง ที่ดันดูแลอลิสเตอร์และน้องสาว พ่อแม่มีธุระ บางคนบอกว่านัดหมาย บางคนกล่าวถึงการทำงานกะดึก และพวกเขาต้องการใครสักคนมาดูแลฝาแฝดค้างคืน จากการบอกเล่าของทุกคน ดันตกลงโดยไม่ลังเลใจ บางทีสำหรับพ่อแม่ของอลิสเตอร์ นี้อาจเป็นเรื่องโล่งอก เด็กๆจะอยู่กับคนที่คุ้นเคย ใครสักคนที่เคยดูแลพวกเขามาก่อน เพื่อนบ้านจำได้ว่าดวงอาทิตย์กำลังตกเหนือถนนที่เงียบสงบ เด็กๆในบ้านอื่นถูกเรียกเข้ามาทานอาหารเย็น ความสงบมักจะปกคลุมที่ไร่ในเวลานี้ แต่เบื้องหลังประตูที่ปิดสนิท ในบ้านที่ดันกำลังดูแลเด็ก ความมืดกำลังจะเข้ามาปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปกติ
ดันเล่าภายหลังแก่นักสืบว่าช่วงเย็นเริ่มต้นด้วยการเล่นเกม แต่ความสนุกในแบบของเขาได้บานปลายจนควบคุมไม่ได้ รายงานระบุว่าเขาชกอลิสเตอร์และน้องสาวฝาแฝดซ้ำๆ โดยเล็งไปที่หลัง อกและสีข้าง เขาหยิกพวกเขาในบริเวณที่บอบบาง รวมถึงอวัยวะเพศ ทำให้เกิดความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ณ จุดหนึ่ง เขาโยนเด็กๆขึ้นเตียงหลายครั้ง โดยไม่คำนึงถึงความเปราะบางของร่างกายเด็กวัยสองขวบ นักสืบยังพบว่า ดันนำปืนเนิร์ฟซึ่งออกแบบมาเพื่อการเล่นที่ไม่มีอันตราย มาใช้เป็นทั้งอาวุธยิงกระสุน โดยยิงใส่ฝาแฝดและเป็นเครื่องมือทื่อๆ โดยใช้ด้ามปืนตีพวกเขา ความรุนแรงบานปลายไปถึงจุดสูงสุดที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อดันผลักศีรษะเล็กๆของพวกเขาชนขอบประตูตู้เสื้อผ้า ตามคำสารภาพของเขาเอง เขาใช้สิ่งที่เขาเรียกว่าค้อนโฟมแข็ง ตีที่หลังศีรษะของพวกเขาทำให้เกิดความเสียหายมากยิ่งขึ้น ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์จะสรุปภายหลังว่า บาดแผลแสดงให้เห็นถึงการใช้แรงซ้ำๆ ไม่ใช่เพียงช่วงเวลาเดียวที่ควบคุมไม่ได้ ณ จุดหนึ่ง ดันตระหนักว่าเขาได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของการเล่นรุนแรงไปมากแล้ว บางทีความกลัวการลงโทษอาจเข้ามา หรือความรู้สึกผิดที่บิดเบี้ยว นักสืบเชื่อว่าเขาพยายามปกปิดร่องรอยด้วยการให้เด็กๆกินไทลีนอลและยาน้ำแก้ไอ อาจหวังจะปกปิดความเจ็บปวดของพวกเขา หรือทำให้พวกเขาร้องไห้น้อยลง อย่างไรก็ตาม ฝาแฝดกำลังทุกข์ทรมานจากบาดเจ็บภายในอย่างรุนแรงอยู่แล้ว เนื่องจากการถูกทรมานทางการแพทย์และทางเพศที่เกิดขึ้นกับพวกเขา ระหว่างเวลา ศูนย์แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ศูนย์เก้านาฬิกาของเช้าวันรุ่งขึ้น ดันสังเกตเห็นว่าอลิสเตอร์หยุดหายใจ แทนที่จะโทรเรียกรถพยาบาลทันที เขารออยู่ในนาทีอันมีค่า ในขณะที่ชีวิตของอลิสเตอร์กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย ดันเพิ่งโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง ในเวลา สิบนาฬิกา ซึ่งเป็นความล่าช้าที่ไม่อาจให้อภัยได้ ซึ่งเน้นย้ำถึงความประมาทอย่างลึกซึ้งของเขา เมื่อเจ้าหน้าที่การแพทย์และเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายมาถึงโศกนาฏกรรมทั้งหมดก็ปรากฏชัด พวกเขาพบอลิสเตอร์ไม่ตอบสนองอยู่บนระเบียงหน้าบ้าน โดยไม่มีสัญญาณชีพ ในบ้าน น้องสาวฝาแฝดของเขานอนอยู่บนโซฟา ปกคลุมไปด้วยรอยฟกช้ำ มีบาดแผลที่เห็นได้ชัดบนใบหน้าและร่างกาย เด็กทั้งสองแสดงสัญญาณชัดของการบาดเจ็บทางกายภาพและทางเพศที่เกิดขึ้นกับพวกเขา ฝาแฝดถูกนำส่งโรงพยาบาลในท้องถิ่นอย่างเร่งด่วน แพทย์และพยาบาลทำงานอย่างเร่งรีบ แต่บาดเจ็บของอลิสเตอร์ ซึ่งสอดคล้องกับการถูกทรมานทางกายและทางเพศอย่างรุนแรงเป็นเวลานาน พิสูจน์แล้วว่ารุนแรงเกินไป เขาเสียชีวิตไม่นานหลังจากมาถึงโรงพยาบาล ทำให้เจ้าหน้าที่การแพทย์ตกใจ ด้วยการกระทำที่โหดร้ายที่กระทำต่อเด็กตัวเล็กๆ ในขณะที่น้องสาวฝาแฝดของเขา ก็พบว่ามีเลือดออกในสมอง พร้อมกับรอยฟกช้ำที่ใหญ่และสัญญาณของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ เธอรอดชีวิต แต่การพยากรณ์โรคของเธอนั้นยังไม่แน่นอน และหนทางสู่การฟื้นฟูตัวของเธอนั้นจะยาวนานและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ข่าวการเสียชีวิตของอลิสเตอร์ กระทบกระเทือนพ่อแม่ของเขาเหมือนฟ้าผ่า พวกเขาคิดเพียงว่าพวกเขากำลังฝากลูกไว้ในมือที่เชื่อถือได้เพียงคืนเดียว ฉันรักมากกว่าชีวิต ขอโทษนะ ฉันกำลังอารมณ์เสีย บริคินี่ Kunzler กล่าวว่า เธอกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับการสูญเสีย ฉันไม่รู้ว่าคุณมีลูกไหมนะซาร่า แต่ฉันหมายถึงจากพ่อแม่คนหนึ่งไปยังพ่อแม่คนใดในโลกนี้ก็ตาม เขาเป็นเด็กดี เขาเป็นเด็กดีและฉันรักเขาจากก้นบึ้งของหัวใจ
ลูกชายวัยสองขวบของเธอ อลิสเตอร์ เสียชีวิตเมื่อ แปด เดือนที่แล้ว เขาถูกทารุณกรรมจนตาย ฉันไม่อยากฉลองคริสต์มาสปีนี้ที่ไม่มีเขาเลย มันเป็นสี่วันก่อนคริสต์มาสปีที่แล้วเมื่อมันเกิดขึ้น อลิสเตอร์ และน้องสาวฝาแฝดของเขาลอล่ากำลังพักอยู่ที่บ้านในเมืองรอย กับเพื่อนของครอบครัว โจนาธานดัน รายงานตำรวจระบุว่า ดันตีเด็กๆด้วยค้อนโฟมแข็ง โยนพวกเขาขึ้นเตียง และให้ยาแก้ปวดไทลินอล ยาแก้ไอ และยาแก้ไขหวัด ดันโทรหาตำรวจ อ้างว่าอลิสเตอร์ตกจากโซฟาและไม่หายใจ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่นั่น พวกเขาพบอลิสเตอร์อยู่บนระเบียงหน้าบ้าน มีบาดแผลที่เห็นได้ชัดเจน บริทานีได้รับโทรศัพท์ในวันนั้นว่าอลิสเตอร์เสียชีวิต มันกระทบฉันอย่างหนักมาก ว่าลูกชายของฉันไม่ได้กลับบ้าน และฉันมีลูกคนอื่นๆอยู่ด้วย ฉันมีลอล่าและเบลล่า และฉันคิดถึงเขา มันผ่านไปแปดเดือนแล้ว
แม้บาดแผลทางกายอาจจะหายไป แต่บริทานีบอกว่า สิ่งที่ดันทำเมื่อเดือนธันวาคมจะไม่มีวันจางหายไป ฉันแค่อยากให้เขาเน่าเปื่อยในนรก ฉันไม่รู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ฉันไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้กับลูกชายของเรา การรำลึกถึงชีวิตของเขา การเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในแบบของอลิสเตอร์ ฉันต้องก้าวต่อไปในชีวิตและปกป้องลูกคนอื่นๆของฉัน ฉันอยากเฝ้าดูเขาเหมือนเหยี่ยว และแน่ใจว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แน่ใจว่าไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก และฉันแค่อยากให้ทุกคนปกป้องลูกๆของพวกเขา และอย่าไว้ใจใครก็ตามที่พวกเขาไม่รู้จัก ในพริบตาพวกเขาสูญเสียลูกชายไป และชีวิตของลูกสาวก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพื่อนๆบรรยายว่าพวกเขาเสียใจอย่างไม่อาจปลอบโยนได้ กำลังเผชิญกับความไม่เชื่อว่า คนที่พวกเขาคิดว่าเป็นเพื่อน สามารถกระทำความโหดร้ายเช่นนั้นได้ ในวันต่อมาสมาชิกในครอบครัวพูดถึงจิตวิญญาณที่ร่าเริงของอลิสเตอร์ และน้องสาวของเขาที่มีนิสัยเงียบขรึมและช่างสังเกต พวกเขาจำได้ว่าเขาจะวิ่งเข้าหาคนแปลกหน้า แขนกางออกราวกับว่าทุกคนเป็นเพื่อน พวกเขายังจำได้ถึงงานศิลปะที่เลอะเทอะ เสียงหัวเราะก่อนนอน และความผูกพันของฝาแฝดที่ดูเหมือนไม่มีอะไรจะมาทำลายได้ จนกระทั่งคืนนั้น เพื่อนบ้านเล่าด้วยน้ำตาว่า ฝาแฝดเคยเล่นชอล์กบนทางเท้า วาดดอกไม้และรูปทรงที่มีสีสัน ในขณะที่พ่อแม่ของพวกเขาเฝ้าดูจากระเบียงอย่างภาคภูมิใจ การชันสูตรพลิกศพของอลิสเตอร์ยืนยันสิ่งที่หน่วยกู้ภัยและแพทย์ทราบอยู่แล้ว เด็กถูกกระทำด้วยแรงกระแทกอย่างรุนแรง และถูกล่วงละเมิดทางเพศ รอยฟกช้ำและบาดแผลกระจายอยู่ทั่วลำตัว หลัง และแม้แต่ระยางแขนขาเล็กๆของเขา รายงานของแพทย์ชันสูตรพบหลักฐานที่น่าตกใจของการบีบรัด และบาดเจ็บภายในที่สอดคล้องกับการล่วงละเมิดทางเพศ ตรงกับคำสารภาพของดันที่ว่าเขาเล็งไปที่อวัยวะเพศของฝาแฝด
มันคือคำจำกัดความของการทรมานอย่างแท้จริง บาดแผลของน้องสาวฝาแฝดของเขาก็น่าตกใจไม่แพ้กัน บาดเจ็บที่สมองที่คุกคามชีวิต รอยฟกช้ำทั่วร่างกาย และร่องรอยที่ชัดเจนการล่วงละเมิดทางเพศ แพทย์เน้นย้ำว่า ความเสียหายบ่งชี้ถึงการถูกทำร้ายซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เหตุการณ์เดียว แม้เธอจะรอดชีวิต ผลกระทบทางอารมณ์และทางกายภาพก็ไม่อาจประเมินค่าได้ เธอจะต้องได้รับการบำบัดไม่เพียงแต่เพื่อรักษาบาดแผลทางกาย แต่เพื่อประมวลผลความสยดสยองของการสูญเสียพี่ชายในลักษณะที่รุนแรงเช่นนี้ กรมตำรวจเมืองรอยได้เริ่มการสืบสวนอย่างครอบคลุม ทันทีที่พวกเขามาถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาพบหลักฐานที่ผิดปกติทั่วบ้าน รอยเลือดกระเด็น เฟอร์นิเจอร์ที่เคลื่อนย้าย และวัตถุที่มีร่องรอยการกระแทกดัน ในตอนแรก ดันพยายามลดความรุนแรงลง อ้างว่าแค่ทำแรงไปหน่อย แต่เรื่องนี้ก็เปิดเผยอย่างรวดเร็วเมื่อเผชิญหน้ากับบาดแผลร้ายแรงของเด็กๆ และเบาะแสทางกายภาพที่ทิ้งไว้ นักสืบกู้ปืนเนิร์ฟที่ดันใช้อย่างผิดวิธี ที่ยังคงมีร่องรอยการใช้งานที่ไม่เหมาะสม พวกเขายังพบสิ่งที่เรียกว่าค้อนโฟม แต่ละชิ้นส่วนก็เข้าที่เหมือนจิ๊กซอว์ที่แสดงถึงความรุนแรงที่น่าสยดสยอง ภายใต้การตรวจสอบที่เพิ่มขึ้น ดันยอมรับว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ บรรยายรายละเอียดว่าความโกรธของเขาเพิ่มขึ้นอย่างไร และเขาได้สร้างความเจ็บปวดให้กับเด็กๆอย่างไร คำสารภาพของเขาไม่ทิ้งข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับความผิดของเขา คำถามก็คือ ทำไมเขาถึงเข้าถึงเด็กได้ตั้งแต่แรก เจ้าหน้าที่ไม่นานก็พบคำตัดสินความผิดฐานทารุณกรรมเด็กในปี สองพันสิบเจ็ด ของดัน ซึ่งเขาได้หักแขนเด็กวัยสองขวบอีกคนหนึ่ง เหตุการณ์นั้นควรจะเป็นคำเตือนที่น่ากลัวสำหรับใครก็ตามที่อาจพิจารณาให้เขาใกล้ชิดเด็กอีกครั้ง แต่ไม่รู้ทำไม เขากลับมาอยู่ในชีวิตของครอบครัวนี้อีกครั้ง ว่าพ่อแม่เข้าใจความร้ายแรงของอดีตของเขาอย่างถ่องแท้หรือไม่ ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด ในเมืองเล็กๆ บางครั้งผู้คนก็เชื่อในการให้โอกาสครั้งที่สอง หรือข่าวคำตัดสินลงโทษอาจไม่แพร่หลายเท่าที่ควรจะเป็น การเปิดเผยนี้จุดประกายความไม่พอใจของสาธารณชน เพื่อนบ้านตกใจที่ผู้กระทำผิดที่บันทึกไว้ ได้กลับมาอยู่ในสภาวะที่ดูแลเด็กอีกครั้ง กลุ่มผู้สนับสนุนเรียกร้องคำตอบ และการปฏิรูปโดยทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเช่นดัน เข้าถึงเด็กที่เปราะบางอีกต่อไป สำหรับหลายคน นี่ไม่ใช่เพียงความโหดร้ายของคนคนหนึ่ง แต่เป็นความล้มเหลวของระบบ ช่องโหว่ในการติดตามและการสื่อสารที่อนุญาตให้ภัยคุกคามที่รู้อยู่กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง ภายในบ่ายวันพฤหัสบดี ดันถูกจับกุม เขาถูกตั้งข้อหาที่รุนแรงมากจนสะท้อนถึงความน่าสะพรึงกลัวของการกระทำของเขา การฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน การทารุณกรรมเด็กอย่างรุนแรง และการล่วงละเมิดทางเพศเด็กอย่างรุนแรง เขาได้ทำลายเด็กวัยสองขวบที่มีความสุขและแข็งแรงทั้งสองคน
อัยการตระหนักดีถึงความเสี่ยงที่ดันก่อขึ้น จึงประสบความสำเร็จในการผลักดันให้ปฏิเสธการประกันตัว ข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เพียงแต่เน้นย้ำถึงความรุนแรงของการทำร้ายร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงลักษณะของการละเมิดที่ยืดเยื้ออีกด้วย ครอบครัวและชุมชนจับตาดูอย่างใกล้ชิด ขณะที่กระบวนการทางกฎหมายดำเนินไป โดยคำสารภาพของดันเอง พร้อมกับหลักฐานทางนิติวิทยาที่น่าเชื่อถือ ฝ่ายโจทก์สร้างคดีที่หลายคนมองว่าแน่นหนา ในศาลพ่อแม่ของอลิสเตอร์ได้แบ่งปันความทุกข์ทรมานของพวกเขา เพื่อนและญาติสนิทเข้าร่วมการไต่สวนทุกครั้ง การปรากฏตัวของพวกเขาเป็นทั้งการแสดงความเคารพต่ออลิสเตอร์ และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความรุนแรงของอาชญากรรม นี่ไม่ใช่ความผิดพลาด นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ นี่ไม่ใช่สิ่งอื่นใดนอกจากการกระทำที่โหดร้ายโดยเจตนา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดันยอมรับผิดในข้อหาฆ่าคนโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และข้อหาอื่นๆ อีก สาม ข้อหาเกี่ยวกับการทารุณกรรมเด็ก และล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อวันพุธเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีทัณฑบล ผมแค่อยากจะบอกว่าผมขอโทษสำหรับสิ่งที่ผมทำและมันหลอกหลอนผมทุกวัน ผมหวังว่าสักวันหนึ่งครอบครัวจะให้อภัยผมสำหรับสิ่งที่ผมทำ ครอบครัวไม่เชื่อคำแถลงนั้น โจนาธาน คุณเป็นตัวอย่างของความชั่วร้าย และครอบครัวของเราจะไม่มีวันให้อภัยคุณสำหรับความเสียหายที่คุณได้ทำและการกระทำอันชั่วร้ายที่คุณได้กระทำต่อทารกน้อยที่บริสุทธิ์น่ารักเหล่านี้ แม้ว่าความผิดของดันจะรับการยืนยันแล้วคำถามสำคัญหนึ่งก็ยังคงอยู่ ทำไมสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง หากระบบยุติธรรมทราบถึงการตัดสินความผิดครั้งก่อนของดัน ทำไมเขาถึงถูกปล่อยให้ไปอยู่รอบๆเด็กๆ โดยไม่มีข้อจำกัดในการดูแล ผู้สนับสนุนการคุ้มครองเด็กชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายที่เข้มงวดขึ้น เพื่อจำกัดหรือตรวจสอบผู้กระทำผิดที่ถูกตัดสินลงโทษอย่างใกล้ชิดหลังการปล่อยตัว พวกเขายังเน้นย้ำถึงความสำคัญของบันทึกสาธารณะที่เข้าถึงได้ง่าย เพื่อให้ครอบครัวได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วน ก่อนที่จะฝากเด็กๆ ไว้ในการดูแลของใครก็ตาม สมาชิกในชุมชนบางคนตั้งคำถามถึงบทบาทของการตรวจสอบประวัติ การประเมินสุขภาพจิต และข้อกำหนดการรอลงโทษ ไม่ชัดเจนว่าดันมีการตรวจสอบภาคบังคับ หรือการบำบัดหลังจากถูกตัดสินในปี สองพันสิบเจ็ด หรือไม่ หลายคนเชื่อว่าเครือข่ายความปลอดภัยทั้งหมดล้มเหลว อลิสเตอร์และน้องสาวฝาแฝด พ่อแม่ เพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่คุมประพฤติ และระบบบริการสังคมในวงกว้าง ต่างมีบทบาทโดยไม่ตั้งใจ ในการปล่อยให้ดันกลับเข้าสู่บทบาทผู้ดูแล สำหรับแม่และพ่อของอลิสเตอร์ ชีวิตจะไม่มีวันเหมือนเดิม พวกเขากลับไปยังบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของฝาแฝด แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งเตือนใจถึงคืนที่มืดมิดที่สุดในชีวิตของพวกเขาอย่างไม่น่าเชื่อ
เพื่อนสนิทบางคนกล่าวว่าพ่อแม่พิจารณาย้ายบ้าน ไม่สามารถทนต่อความทรงจำประจำวันได้ คนอื่นๆ กล่าวถึงวิธีที่พวกเขาใช้พลังงานทั้งหมด เพื่อการฟื้นตัวของลูกสาวที่รอดชีวิต โดยนั่งอยู่ข้างเตียงที่โรงพยาบาล และในเวลาต่อมาช่วยเธอในการบำบัดนับไม่ถ้วน เด็กหญิงตัวเล็กๆ คนนี้ ซึ่งเคยเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เงียบสงบต่อวิธีการเข้าสังคมของพี่ชาย ต้องเผชิญกับการผ่าตัด การตรวจสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และกองภูเขาของการเยียวยาทางอารมณ์ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเธอต้องการการปรึกษาด้านบาดแผลในระยะยาว สมาชิกในครอบครัวขยายต่างรวมพลังกันรอบตัวเธอ ด้วยความมุ่งมั่นว่า เธอจะได้รับการโอบล้อมด้วยความรักและการสนับสนุน แม้จะไม่มีพี่ชายอยู่ด้วยก็ตาม ชีวิตอันสั้นของอลิสเตอร์ได้ทิ้งร่องรอยอันลึกซึ้งไว้ในเมืองรอย มีการจัดงานเฝ้าระวังที่โบสถ์ท้องถิ่น ซึ่งสมาชิกชุมชนได้จุดเทียนและอธิษฐานเผื่อครอบครัวที่กำลังโศกเศร้า ป้ายที่เขียนด้วยมือที่มีชื่อของอลิสเตอร์ ปรากฏขึ้นตามรั้ว ร้องขอให้ผู้สัญจรไปมา จดจำอลิสเตอร์ และปกป้องลูกหลานของเรา ออนไลน์ ผู้คนทั่วประเทศได้รับรู้เรื่องนี้ ผ่านฟอรัมความจริงและอัปเดตทางโซเชียลมีเดีย ความโกรธ ความเศร้า และความสับสนแพร่กระจายไปทั่ว ความโหดร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นกับเด็กที่ขึ้นชื่อว่า มีรอยยิ้มสดใส และความอยากรู้อยากเห็นที่ไร้ความกลัวได้อย่างไร และผู้กระทำผิดที่ถูกตัดสินลงโทษ จะหลุดพ้นจากช่องโหว่เพื่อทำซ้ำพฤติกรรมรุนแรงของเขาได้ง่ายดายแค่ไหน แต่ท่ามกลางความโศกเศร้าก็ยังมีความหวังของการฟื้นตัว แปลกหน้าบริจาคเงิน เพื่อช่วยครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลและค่าทำศพ แสดงให้เห็นถึงชุมชนที่รวมเป็นหนึ่งด้วยความเมตตา องค์กรคุ้มครองเด็กใช้เรื่องราวของอลิสเตอร์ เพื่อเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย หวังว่าจะไม่มีครอบครัวใดต้องทนทุกข์ทรมานกับฝันร้ายที่คล้ายคลึงกันอีกต่อไป แม้กระบวนการทางกฎหมายจะนำมาซึ่งความรับผิดชอบในระดับหนึ่ง โจนาธานดันถูกจำคุกไปตลอดชีวิต พ่อแม่ของอลิสเตอร์ยังต้องเผชิญกับความสูญเสีย ทุกวันหยุด พวกเขาต้องเผชิญกับที่นั่งว่างเปล่าบนโต๊ะที่เด็กชายตัวเล็กที่สดใสควรจะนั่ง ทุกเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของน้องสาวฝาแฝดของเขา เตือนพวกเขาถึงสิ่งที่อลิสเตอร์อาจจะกลายเป็น แต่วิญญาณของอลิสเตอร์ยังคงอยู่ เรื่องราวที่ผู้คนเล่าขานถึงความรักในการวาดรูปสัตว์ขยุกขยิกด้วยสีเทียน การวิ่งไล่ฟองสบู่ในสวนหลังบ้าน และการกอดแน่นกับใครก็ตามที่เขาพบเจอ
เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา สมาชิกในครอบครัวบางคนได้จัดตั้งกองทุนท้องถิ่น เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการคุ้มครองเด็ก สนับสนุนความพยายามด้านกฎหมายเพื่อเสริมสร้างการตรวจสอบประวัติผู้ดูแลเด็กที่มีศักยภาพ โศกนาฏกรรมในรอยทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจที่ชัดเจนว่า ความผูกพันที่ไว้ใจกันสามารถแตกสลายได้อย่างรวดเร็ว และชีวิตที่บริสุทธิ์อาจสูญหายไปเมื่อบุคคลอันตรายหลบหนีไปได้ มาตรการป้องกันที่ตั้งใจจะปกป้องเด็ก มันเป็นการเรียกร้องให้พ่อแม่ต้องเฝ้าระวังสำหรับเพื่อนบ้านที่จะพูดออกมาหากพวกเขารู้สึกถึงอันตราย และสำหรับผู้กำหนดนโยบายที่จะปิดช่องโหว่ที่ทำให้ผู้ล่าหลุดรอดไปได้ ชีวิตของอลิสเตอร์ แม้จะสั้นอย่างน่าเศร้า แต่ได้กระตุ้นชุมชนให้ไตร่ตรองถึงความรับผิดชอบทางศีลธรรม ในการปกป้องเด็กที่อายุน้อยที่สุดในหมู่พวกเขา การรอดชีวิตของน้องสาวของเขาเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความยืดหยุ่นของมนุษย์ แม้จะเผชิญกับความโหดร้ายที่ไม่อาจต้านทานได้ แม้เธอยังคงมีรอยแผลทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เธอก็ยังคงมีมรดกแห่งความรักจากครอบครัวและชุมชนของเธอ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องเธอจากอันตรายเพิ่มเติม นี่คือเรื่องราวของน้องสาว เด็กชายวัยสองขวบที่น่ารัก ซึ่งมีพลังงานอันไร้ขีดจำกัดและนิสัยอ่อนหวานนำความอบอุ่นมาให้ทุกคนรอบข้าง ซึ่งอนาคตอันสดใสถูกพรากไปจากการกระทำอันโหดร้ายอย่างแท้จริง ขอให้ความทรงจำของเขากระตุ้นให้เราทุกคน ยึดมั่นในหน้าที่ร่วมกันในการปกป้องเด็กผู้บริสุทธิ์ และเรียกร้องความรับผิดชอบจากระบบที่ต้องทำให้ดีกว่านี้ เพื่อรักษาความปลอดภัยของพวกเขา ผมแค่อยากจะกล่าวขอบคุณอย่างมากสำหรับทุกคนที่ดูวิดีโอนี้จนจบ ผมอยากฟังความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับคดีนี้ในช่องความคิดเห็น และโปรดอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องของผม ผมยังอยากส่งคำขอบคุณเป็นพิเศษไปยังทุกคนที่บริจาคเพื่อสนับสนุนช่องของผม การสนับสนุนของคุณมีความหมายต่อผมมาก และเป็นแรงจูงใจให้ผมสร้างสรรค์การสืบสวนใหม่ๆ ที่น่าสนใจสำหรับคุณ ผู้ชมที่ยอดเยี่ยมของผม ขอบคุณทุกคนมากครับ